คลิปนี้จะนำตัวเลขมูลค่าส่งออก และนำเข้าสินค้าของไทยเดือนมกราคม ถึงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 มูลค่าส่งออกรวม 6,507,300 ล้านบาท เทียบกับช่วงเดียวกันปี พุทธศักราช 2567 ที่ 6,122,063 ล้านบาท มูลค่าส่งออกเพิ่มขึ้น 385,237 ล้านบาท ซึ่งการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นถึง 483,569 ล้านบาท ขณะที่สินค้ากลุ่มอื่น ส่งออกรวมกันลดลงประมาณ 100,000 ล้านบาท ส่วนมูลค่าการนำเข้า 6,580,565 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 185,141 ล้านบาท เมื่อเทียบกับการนำเข้าในช่วงเดียวกันของปี พุทธศักราช 2567 ดุลการค้าเดือนมกราคม ถึงกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ขาดดุลการค้าที่ 73,264 ล้านบาท เทียบกับช่วงเดียวกันของปี พุทธศักราช 2567 ที่ขาดดุลการค้าถึง 273,361 ล้านบาท การขาดดุลการค้าลดลงถึง 296 ล้านบาท